แนะนำตัวกันหน่อยว่าอาจารย์ชื่ออะไรนะครับ แล้วก็มาจากหน่วยงานไหนภาควิชาไหนเชิญครับอาจารย์
สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรดิเรกเสือศรีนาคนะครับจากภาควิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ
ครับผมยศพัฒน์เสนาวินินนะครับมาจากภาควิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ
ครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวข้องกับเรื่องวิศวกรรมชีวการแพทย์ด้วยถูกไหมครับอาจารย์ก็นอกจากเหล่านี้นะครับ ไปแชร์ให้กับนานาชาติได้เห็นด้วยใช่ไหมอยากให้อาจารย์ได้แนะนำกันหน่อยว่าสำหรับในงานชุดนี้ครับชุดตรวจสุขภาพอัจฉริยะ AI และแพทย์ทางไกลมันมีที่มาที่ไป และการนำไปใช้งานอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ครับก็สวัสดีนะครับ จริงๆผลงานนี้เราพัฒนามาหลายปีแล้วนะครับ pain point หรือโจทย์ที่เราได้มาเนี่ยเกิดจากการลงพื้นที่ในชุมชนนะครับเราทีมงานรับวิจัยเราซึ่งประกอบไปด้วยอาจารย์แพทย์อาจารย์พยาบาลนะครับแล้วก็ทีมอสมทีมสาธารณสุขในพื้นที่จังหวัดนครนายกนะครับเนื่องจากเราอยู่ภายใต้มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมศวเราเนี่ยเน้นนวัตกรรมเพื่อสังคมคือนอกจากเป็นนวัตกรรมแล้วจะต้องมีประโยชน์กับคนในชุมชนด้วยผมก็เริ่มจากหลายปีก่อนเราก็ไปลงพื้นที่นะครับเราก็ไปเดินตามบ้านนะครับเดินตามบ้านไปบ้านผู้สูงอายุในพื้นที่เราพบว่า ในพื้นที่เนี่ยยังไม่มีนวัตกรรมหรืออุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตามสุขภาพส่วนบุคคลได้นะครับซึ่งเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยก็ยังไม่มีจริงแต่ปัจจุบันก็มีเยอะพอสมควรนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ได้เริ่มทำตัวอุปกรณ์นี้มา ในเวอร์ชัน อุปกรณ์ที่วางอยู่ด้านหน้าเนี่ยครับเป็นเวอร์ชันที่2แล้วเวอร์ชันแรกที่เราทำเนี่ยเป็นเพียงอุปกรณ์ระบบที่ใช้เก็บข้อมูลสุขภาพข้อมูลสุขภาพประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ความดันโลหิต ชีพจรนะครับน้ำหนักตัวนะครับแล้วก็น้ำตาลในเลือดอันนี้เป็นตัวอย่าง สัญญาณชีพเบื้องต้นนะครับที่มีประโยชน์ในการคัดกรองโรคพวก NCD หรือโรคติดต่อไม่เรื้อรังนะครับ ทีนี้ เวอร์ชันแรกที่เราทำก็คือเราคือ pain point คือ ชาวบ้านเนี่ยบางทีเขาไม่มีอุปกรณ์ตรวจวัดด้วยตนเองที่บ้านเขาก็ต้องไปโรงพยาบาลทีนี้บางคนก็ มีโรคเบาหวานความดันนะครับแล้วก็เขาก็ ไม่มีอุปกรณ์อยู่ที่บ้านนะก็ต้องไปที่โรงพยาบาลอย่างเดียวนะครับทีนี้เราก็ไป
ครับ
support ทำระบบขึ้นมาให้คนเข้าถึงง่ายและสามารถตรวจแล้ว อุปพารามิเตอร์ต่างๆเนี่ยข้อมูลสุขภาพต่างๆเนี่ยตรวจได้ครบถ้วนอยู่ในชุดเดียว
อื
นะครับซึ่งสามารถ
ม
save ข้อมูลสุขภาพในแท็บเล็ตแล้วก็สามารถส่งไปบันทึกบนคลาวด์ได้
ครับ
นะแล้วก็สามารถดูทาง dashboard นะครับโรงพยาบาลสามารถ login เข้าไปดู สมมติ dashboard เนี่ยอยู่ในคอมพิวเตอร์แล้วก็ใช้งานที่โรงพยาบาลอาจารย์หมอหรือพยาบาลหรือโรงพยาบาลเนี่ยสามารถเข้า login เข้าไปดูข้อมูลสุขภาพในระบบนี้ได้นะฮะก็จะเป็นรีโมทนะฮะเป็นเราเรียกว่า
อืม ครับ
telemedicine หรือการแพทย์ทางไกลในปัจจุบันนะครับอันนี้คือเวอร์ชันแรกที่เราทำ
ครับ
พอผ่านมาเราก็ได้รับการสนับสนุนจากทุนวิจัยจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับกลุ่มสังคมสูงวัยนะครับก็ให้ทุนวิจัยมาเพื่อพัฒนา pain point ที่2คือ พอตรวจสุขภาพแล้วนะครับได้ข้อมูลสุขภาพทั้งหมดมารวมอยู่ในชุดเดียว ปัญหาคือจากการลงพื้นที่เหมือนกันนะครับเราพบว่า เวลาอย่างพ่อแม่ผมเนี่ยญาติพี่น้องผมเนี่ยปู่ย่าตายายไม่มีความรู้เรื่องสุขภาพเลยแล้วเขาไม่รู้หรอกว่าเวลาตรวจมีชุดตรวจสุขภาพชุดนี้ที่บ้านเขาไม่รู้หรอกว่าความดัน
อืม
120/80 มันคืออะไร
อันนี้สำคัญ
น้ำตาลในเลือด 300 คือค่าอะไรเขาไม่รู้นะครับดังนั้นเราก็ใช้เทคโนโลยีปัจจุบันที่แบบเป็นเทรนด์ในปัจจุบันเลยก็คือปัญญาประดิษฐ์
คืออะไร ครับ อืม
นะฮะเอาปัญญาประดิษฐ์มาร่วมกับระบบ telemedicine หรือแพทย์ทางไกลนะครับ
ครับ
ก็ เราก็พัฒนาโดยทีมงานนิสิตวิศวกรรมชีวการแพทย์เราก็ร่วมกันทำมาหลายหลายรุ่นพอสมควรนะครับก็เอาโมเดลพัฒนาโมเดลAI นะครับเอามาใส่ไว้ในตัวแท็บเล็ตนะครับแล้วก็บางส่วนก็สามารถอยู่บนคลาวด์ได้นะครับ
ครับ
ข้อมูลสุขภาพที่เข้ามาเนี่ย AI จะวิเคราะห์เลยว่า 120/80 อยู่ในเกณฑ์ปกติหรือเปล่า
ซึ่งมันแปลผลมาให้ง่ายขึ้นถูกไหมครับ
แปลผลให้เลย ง่ายขึ้น
ครับ
ทำให้คนเข้าถึงได้นะครับทีนี้ พอสมมติความดันเลือด 120/80 เนี่ยคือปกติก็จะบอกว่าปกติ
ครับ
แต่ถ้าเกินแบบ150 160 200 จะบอกว่าเกินเกณฑ์ทางการแพทย์หรือผิดปกตินะครับนอกจากนั้นปัญหาอีกอย่างคือชาวบ้านเนี่ยหรือคนในชุมชนเนี่ยพอรู้ว่าค่าข้อมูลสุขภาพสูงหรือต่ำเกินเกณฑ์เนี่ย แล้วไงต่อล่ะเขาควรจะปฏิบัติตนยังไง
อืม
นะครับปฏิบัติตนเพื่อลด NCD หรือเพื่อให้ ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเขา AI ของเราจะแนะนำด้วยว่าอ่ะพอคุณความดันเลือดสูงใช่ไหม คุณจะต้องปรับเปลี่ยนการกิน การนอนและเพิ่มการออกกำลังกายลดคาร์บลดน้ำตาล
ครับ อืม อืม
อันนี้เราแนะนำให้หมดเลยนะครับ
ครับ
ดังนั้นการมีอุปกรณ์ชุดนี้ไว้ที่บ้านหรือไว้ในชุมชนหรือการตรวจคัดกรองเชิงรุกโดยรพสตหรืออสมเนี่ยก็จะไปช่วยในเรื่องของ Health Promotion หรือการส่งเสริมสุขภาพได้
นอกจากที่ เราได้นำเข้าไปในชุมชนที่อาจจะห่างไกลหน่อยหรือว่าไม่สะดวกที่จะมาตามโรงพยาบาลถูกไหมอาจารย์ฮะเราสามารถใช้ชุดนี้เข้าไปวัดผลได้แล้วก็มีคำแนะนำเป็น Health Promotion ต่อด้วยทีนี้ในหนึ่งชุดมันมีอะไรบ้างอาจารย์พัฒนายังไงบ้างเชิญเล่าหน่อยอาจารย์ฮะ
ใช่ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวนิสิตนิดนึงโอเค
ครับ
อันนี้คือตัวแท็บเล็ตที่รับข้อมูลขึ้นมานะครับ
ครับ
เราก็จะมีพื้นฐานเลยมี เครื่องชั่งน้ำหนัก
อืม
ที่สามารถบอกมวล พารามิเตอร์อื่นๆได้นะครับแล้วก็มีน้ำหนักอันแรกนะครับ
ครับ
น้ำหนักเบาเราเลือกคือการเลือกวัสดุหรืออุปกรณ์ของเราเนี่ยต้องอุปกรณ์ทุกตัวต้องได้มาตรฐานและได้อย.
ครับ
นะครับ แล้วก็มีน้ำหนักเบาพกพาง่ายอันนี้คืออันแรกนะอันที่สองคือตัวตรวจน้ำตาลในเลือด เราใช้เป็น DTX ของ Accu-Chek ซึ่งได้อย.เหมือนกันนะครับสาเหตุที่เราคือก่อนที่จะมาตรงนี้เรามีเวอร์ชันที่ทำอุปกรณ์เองแต่ว่าการที่จะได้มาตรฐานหรืออย.เนี่ยมันยากเราก็เลยใช้ของ
ครับ
commercial นะครับอันที่3เป็น Vital Sign หรือสัญญาณชีพเราก็ใช้อุปกรณ์ที่เราก็คัดเลือกมาครับว่าตัวไหนที่มีความทนทานมีมาตรฐานแล้วก็ได้รับรองโดยอย.นะครับก็วัดสามารถวัด ชีพจรอุณหภูมิ ความดันนะครับแล้วก็
อืม
การหายใจแล้วก็อะไรอีกนะสัญญาณไฟฟ้าหัวใจได้ด้วยในชุดในตัวอุปกรณ์ตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ
อืม ครับ
ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยครับพารามิเตอร์ทั้งหมดเนี่ยจะถูกส่ง ผ่านบลูทูธ เข้ามาที่แท็บเล็ตนี้
ครับ โชว์เลยฮะอาจารย์นะเนี่ย <laughs> ว่าพอเราตรวจไปแล้วเราวัดมาแล้วเนี่ยมันจะแสดงค่ายังไงบ้าง
อันแรกก่อนเนี่ยเราต้องอันนี้เป็นข้อมูลที่
ครับ
ข้อมูลของคนชาวบ้านแล้วก็อาสาสมัครที่เราไปลงพื้นที่นะครับ
อ่า
อันนี้ผมยกตัวอย่างผมเข้าไปดูหนึ่งคน เดี๋ยวนะฮะ สักครู่นะเราสามารถเพิ่มคนใหม่ได้
ครับ
ก็กรอกประวัติหรือเวลาเอาไปตรวจเชิงรุกเนี่ยหรือตรวจคัดกรองเช่นโรงพยาบาลเอาไปใช้หรือโรงพยาบาลเอาไปใช้เนี่ยไม่อยากพิมพ์เรามีเสียบ card reader
อืม
อ่านบัตรประชาชนได้เลย
อืม
แต่บางทีบางคนเขาก็ไม่อยากใช้บัตรเพราะว่ามันจะกลัวความเสี่ยงเรื่องข้อมูลอะไรเงี้ยเราก็สามารถพิมพ์ได้นะเราก็ไม่ต้องใส่บัตรประชาชนนะครับทีนี้พอบันทึกปุ๊บ
ครับ
เราก็จะทำการตรวจวัดข้อมูล
อืม
ลักษณะของ UI UX UI ที่เราดีไซน์เนี่ยเราปรับมาหลายครั้งมากเราปรับตามความต้องการของ คนใช้ นะครับเราไม่ได้ต้องการให้เป็นแบบนี้นะอันนี้ เราทำลักษณะ คนในชุมชนใช้ แล้วก็มาปรับให้ได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพราะว่าเหมาะกับการใช้ บ้านผู้สูงอายุใช้ง่ายดูไกลๆแล้วมองเห็นไหมฮะมองเห็นนะครับมีตัวใหญ่
ตัวชัดมาก
ใช่ชัดมากแล้วก็โทนสีแบบสีเป็นสีทางการแพทย์เลยนะครับ
ครับ อ่า
ก็จะมีข้อมูลสุขภาพข้อมูลน้ำหนักตัวน้ำตาลในเลือดข้อมูลสัญญาณชีพ ECG นะครับ แล้วก็มีความดันโลหิตต่างๆพร้อมประเมินโรคหลอดเลือดหัวใจได้ด้วยเราเรียกว่า
อืม
CVD Risk Score นะครับเราใช้สมการในการคำนวณของรามาธิบดีนะครับ
ครับ
หลังจากนั้น เราก็สามารถที่เวลาเราตรวจสุขภาพไปนะครับเรา จะตรวจกี่ครั้งก็ได้วันหนึ่งกี่ครั้งก็ได้สัปดาห์หนึ่งกี่ครั้งก็ได้แล้วแต่เลยฮะ สามารถเก็บข้อมูลได้ไม่จำกัดนะครับทีนี้ตัวกราฟเนี่ยก็จะเก็บยาวไปเรื่อยๆทำให้เราสามารถ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้
อืม
นะครับช่วงไหนที่ความดันสูงช่วงไหนน้ำตาลในเลือดสูงเราก็จะพยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมร่วมกับการใช้ AI ที่ผมเล่าให้ฟัง
ครับ
นะ อันนี้คือ basic นะฮะอันนี้ยังไม่จบนะครับจริงๆแล้วระบบแพทย์ทางไกลเนี่ยเรามีอีกส่วนหนึ่งก็คือที่เป็นที่นิยมนะฮะก็คือการ เรียกง่ายๆคือวิดีโอคอลกับโรงพยาบาล
อืม คุยกับคุณหมอคุณพยาบาลไป
คุยกับหมอเลย ในกรณีสมมติเวลา คนในชุมชนเอาไปใช้ที่บ้านมี การบันทึกข้อมูลส่วนบุคคลแล้วมี AI แนะนำสุขภาพแล้วก็ตามยังไม่หนำใจ เราสามารถที่จะ consult กับ โรงพยาบาลได้ด้วย
ครับ
โดยการที่โรงพยาบาลเนี่ยจะมี dashboard มีคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งฮะแล้วก็เปิดเว็บแอปพลิเคชันมี dashboard call มาที่ตัวชุดนี้ได้เลย และฝั่งโรงพยาบาลจะเห็นข้อมูลสุขภาพของ คนใช้นะครับก็คือชาวบ้านที่ทำการตรวจสุขภาพนะครับก็จะเห็นข้อมูลสุขภาพบวกกับการ คุยกันไปด้วย
อืม
อันนี้คือในกรณีที่บางทีแล้วเฮ้ยดูใช้ AI ตรวจตัวเองใช้ตัว AI แนะนำตัวเองก็ยังไม่ work หรือว่าอสมมาแนะนำก็ยังปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพก็ยังเหมือนเดิม
อืม
เราก็ consult หมอได้เลย
ครับ
ครับผม
เป็นแบบว่า telemedicine ของจริง <laughs> ประมาณ
Telemedicine 100% อีกนิดนึงฮะ
ครับ
ระบบของเรา เป็น telemed โดยส่วนใหญ่ถ้าทุกท่านเห็น telemed เนี่ยเขาจะใช้พวก Zoom โปรแกรม เขาเรียกอะไรนะไลน์อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้ววิดีโอคอลคุยกันแต่ของเราเป็น
ครับ
telemed ที่ built in อยู่ในชุดตรวจสุขภาพเลย
อ่าอยู่นั่นเลย
และมี AI guidance ได้ด้วย
เข้าไปด้านในแล้วครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่าง
ที่เป็นเรื่องสุขภาพด้วย
ครบทุกอย่างครับ
นะครับอ่ะมาถามอีกหนึ่งคนบ้างดีกว่าเป็นนิสิตด้วยถูกไหมฮะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของในชุดนวัตกรรมชุดนี้ครับ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ช่วยเหลือทำให้คนในชุมชนได้สุขภาพดีขึ้น ได้เห็นแบบว่าไม่ได้ลงพื้นที่อะไรเงี้ยครับได้เห็นแบบ มีการพัฒนาการที่ดีขึ้นของคนในชุมชนสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับก็ดีใจครับ
ครับและอย่าง feedback เองเวลาเราไปใช้จริงๆแล้วเนี่ยผู้ที่ใช้งานด้วยกับเจ้าหน้าที่เองก็ต้องมีคนใช้งานด้วยใช่ไหมฮะอาจารย์นะอันนี้เขามี feedback กลับมาต่องานเรายังไงบ้างครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเชิงบวกครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องเขาอาจจะยังไม่ค่อยชินเรื่องของการใช้แท็บเล็ตเรื่องของเทคโนโลยีครับอันนี้เราก็ปรับหน้า UX UI ให้ใช้ง่ายขึ้นอย่างที่อาจารย์เล่าครับ
และในอนาคตมีการมองหรือว่าต่อยอดที่เราจะพัฒนาขึ้นเป็นในรูปแบบไหนเพิ่มเติมอีกบ้างไหมครับ อาจารย์ตอบมาได้นะหรือว่า
ก็คืออย่างเงี้ย นิสิตคนนี้เขาจะตามผมไปลงพื้นที่ประจำเลยนะเป็นขาประจำไปช่วยงานผมนะครับก็
ครับ
อย่างที่บอกว่า ทางผู้สูงอายุบางทีในชุมชนเนาะในแต่ละพื้นที่บริบทไม่เหมือนกันบางทีเขาไม่เคยเจออุปกรณ์การแพทย์เลยเขาไม่เคยเล่นแท็บเล็ตเลยเขาก็จะมีปัญหาเราก็พยายามที่ให้เป็นแบบ step 1 2 3ใช้งานง่าย
อ่า
ไม่ให้แบบยุ่งยากอย่างตัวอ่านบัตรเราไม่ให้เขาใช้เลย
ครับ
นะเพราะเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยเราอยากจะเพิ่มฟังก์ชันเข้าไป
อ่า
คือนอกจาก เมื่อกี้ผมเคยเรียนได้ทราบว่า เวอร์ชันแรกคือแค่เก็บข้อมูลสุขภาพแล้วก็รวบรวมข้อมูลสุขภาพทุกอย่างมาอยู่ในที่เดียวกันแล้วก็ส่งบันทึกขึ้นคลาวด์และมีการดูจากโรงพยาบาลได้ตอนหลังมาเวอร์ชัน2
ครับ
มี AI แนะนำสุขภาพร่วมกับ Telemedicine เวอร์ชันต่อไปคือคัดกรองโรค
โอ้
แต่จริงๆแล้ว
อันนี้ดีอาจารย์
ครับจริงๆแล้วในเวอร์ชันนี้ก็มีอีกอันนึงผมลืมไปครับเป็น AI นะครับสักครู่นะครับ เป็น AI เรียกว่าHeart Easy AI สามารถคัดกรองโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะได้
อืม โอ
โดย้ใช้แผ่นแปะติดที่หน้าอกแบบไร้สายสัญญาณตัวนี้เรียกว่าสัญญาณไฟฟ้าหัวใจก็จะ
ครับ
stream ผ่านแท็บเล็ตและมี AI อยู่ในแท็บเล็ตบอกว่าเราสัญญาณหัวใจปกติไหมหรือเป็นหัวใจห้องบนสั่นพริ้วหรือ atrial fibrillation หรือเป็นหัวใจห้องล่างเต้นก่อนกำหนดหรือที่เรียกว่า PVC นะครับก็จะสามารถบอกได้
อืม ครับ
ทำไมถึงต้องมี2โรคนี้เพราะว่าเป็นโรคที่คนเกิดกันเยอะนะเราก็ใช้อันนี้เป็น
ครับ
criteria ของทางการแพทย์เลยนะครับ
เรียกว่าเป็นโรคยอดฮิตนะรวมอยู่ในการตรวจเช็คนี่หมดแล้ว
ในนี้หมดเลยอันนี้เป็นแค่เบื้องต้นเกี่ยวกับหัวใจแต่จะมีคัดกรองในอนาคต
ครับ ซึ่ง
เพิ่มเข้ามา
นะครับซึ่งก็ต้องติดตามเวอร์ชันต่อๆไปแน่นอน
ต้องติดตามเวอร์ชันต่อๆไปแน่นอน
รับรองว่าดีขึ้นกว่าเดิมนะและอีกหนึ่งความภาคภูมิใจเลยก็คือผลงานนี้ได้ไปโชว์ที่
ใช่ครับ
World Expo ที่โอซาก้าด้วยอาจารย์
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ
เล่า feedback เล่าบรรยากาศให้สื่อมวลชนได้ฟังหน่อยฮะ
ตลอดระยะเวลาประมาณ4 เดือนนะที่ผมได้รับความอนุเคราะห์จาก ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับสนับสนุนให้ไป ออกงานที่ World Expo 4 เดือนนิสิตคนนี้ก็ไปด้วยนะ <laughs> ไปช่วง2ช่วงนะครับก็ จะบอกว่า เราตรวจสุขภาพให้กับคนญี่ปุ่นหรือคนต่างชาติวันหนึ่งเท่าไหร่หลายร้อยคน
ร้อยคน
หลักร้อยคนต่อวันนะครับรวมไปเสร็จแล้วทั้งหมดเนี่ยนะฮะทั้งหมดเนี่ย4
ร้อยคนครับ
เดือนเราตรวจไปเกือบ 7,000 คน 7,000 คนนะครับโดยใช้ชุดนี้ และอุปกรณ์เราไม่เสียหายไม่ error นั่นหมายความว่าอุปกรณ์ที่เราเลือกมาเนี่ยมีความ เขาเรียกอะไร มีศักยภาพในการใช้งานหนักๆได้ นะครับแล้วก็มี feedback ต่างๆมากมายที่ส่วนใหญ่จะเป็นคำชมนะฮะ
ครับแล้วแน่นอนว่าญี่ปุ่นเองเรื่องสุขภาพเขาให้ความสำคัญมากๆเราก็ถือว่าเป็นนักวิจัยของชาวไทยที่ไปอยู่ณเวทีตรงนั้นเนี่ยและได้รับ feedback ที่ดีก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างหนึ่งด้วยแสดงว่าผลงานของอาจารย์เนี่ยนะในผลงานชุดตรวจสุขภาพอัจฉริยะ AI และแพทย์ทางไกลนี้เป็นอีกหนึ่งคำตอบและว่าสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมของคนไทยสามารถปลดล็อกประเทศไทยได้
ใช่ครับ
ด้วยสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมเหมือนกับคอนเซ็ปต์ของการจัดงานในปีนี้เลย
ใช่ครับ
นะครับก็สุดท้ายอยากให้ทั้งสองท่านแล้วกันเดี๋ยวให้น้องนิสิตก่อนได้ฝากอะไรถึงสื่อมวลชนหรือว่าทุกท่านที่อยู่ณบริเวณแห่งนี้นะเป็นกำลังใจในผลงานนี้หรือว่าฝากกำลังฝากข้อความให้กับนักประดิษฐ์ด้วยกันนักวิจัยรุ่นใหม่ด้วยกันเชิญได้เลยครับ
ครับก็สำหรับนักวิจัยนักประดิษฐ์รุ่นใหม่ด้วยกันนะครับ ก็ เรื่องของการประดิษฐ์เรื่องอะไรบางทีมันก็เป็นเรื่องยากครับกว่าผลงานของเรากว่าจะเป็นที่ยอมรับครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามมันได้สร้างประโยชน์ให้กับชุมชนจริงๆได้อะไรจริงๆครับ สุดท้ายมันก็จะเป็นความงดงามของวงการต่อไปครับ
ครับขอบคุณครับปิดท้ายด้วยอาจารย์ดิเรกเลยครับ
สำหรับผมนะครับ นวัตกรรมนี้สำเร็จได้เพราะได้รับการสนับสนุนจากหลายฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับ ทางลูกศิษย์ผมที่ร่วมพัฒนา แล้วก็ทางทีมสหวิชาชีพนะครับแพทย์พยาบาลอสมสาธารณสุขนะครับ ปัจจุบัน นวัตกรรมนี้ ผมได้รับ licensing หรือได้รับถ่ายทอดเทคโนโลยีให้สามารถจำหน่ายได้นะครับ โดยมสว ถ่ายทอดสิทธิ์ให้ผมแล้วนะครับ ก็มีสิทธิบัตรก็ถ่ายทอดให้ผม ปัจจุบันเรามี บริษัทผู้แทนจำหน่ายที่เป็น dealer ของเรานะเป็นบริษัทเครื่องมือแพทย์อยู่ประมาณ 7-8 บริษัท นะครับ ก็จำหน่ายให้กับโรงพยาบาลให้กับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น หรืออบจอบตหรือรพสตที่อยู่ภายที่โอนย้ายแล้วไปอยู่ภายใต้ของอบจนะครับ ตอนนี้ทางบริษัท dealer ของเราก็กำลังทำตลาดอยู่นะครับ
ครับก็เป็นกำลังใจให้เช่นเดียวกันและงานวิจัยนั้นต้องใช้ได้จริงต่อยอดได้ และนำไปสู่ในเชิงพาณิชย์ได้เช่นเดียวกัน วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับ ที่มาร่วมพูดคุย NRCT Inventor Talk Stage ของเราในงานวันนักประดิษฐ์ประจำปีนี้ด้วยนะครับ เสียงปรบมือกับทั้งสองท่านเลยครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรดิเรกเสือศรีนาคนะครับและคุณโยวิพัฒน์เสนาวินีนครับจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเดี๋ยวขอ
ขอบคุณครับ
เรียนเชิญทั้งสองท่านอยู่ต่อ